ผมฟังท่านรองนายกรัฐมนตรียิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับถามว่าคนรวยเนี่ยได้กอดลูกสักวันละกี่ครั้ง ไม่เหมือนท่านพิษณุท่านประธานไม่เหมือนผมไม่เหมือนตัวเขา ถามอย่างนี้น้อยไป ต้องถามท่านเอกสิว่า วันวันหนึ่งท่านเอกกอดลูกสาวคนอื่นวันละกี่ครั้งครับท่านประธานครับ
เห็นท่านเอกเงียบๆนี่ท่านกำลังนับนิ้วอยู่นะ
ผมนึกไปออกว่าเอกนี่รวยหรือว่าจนครับท่านประธานครับมันกอดลูกสาวชาวบ้านไม่รู้วันละกี่หนครับท่านประธานครับ ผมตีความไม่ออกท่านคิงไอเด็กปั๊มมาถามเก้าห้าเท่าไหร่ครับ แล้วท่านคิดว่าอะไรมึงไม่เข้าใจเหรอ เก้าห้าสี่สิบห้า เนี่ยมันน่าจะเข้าถึงการศึกษาก่อน ผมว่าท่านอย่าไปว่าเด็กปั๊มเลยท่านนะเข้าถึงการศึกษาก่อนดีกว่าครับท่าน ผมอยู่บริษัทน้ำมันแล้วเซ็งชีวิตเลยครับเจอรัฐมนตรีอย่างนี้นะครับ เก้าห้าเท่าไหร่เก้าห้าก็สี่สิบห้าสิวะบ้านผ้า แล้วถ้าเก้าเอ็ดอ่ะเก้าเอ็ดเหรอ ต่อไปก็ร้อยเอ็ดมันท่านประธานครับมันว่า มันเป็นรัฐมนตรีได้ไงจับสลากมาเลยครับท่านประธานครับ มันแปลกมากๆก็ความคิดแปลกๆไอ้ที่แปลกกว่ารัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรม ไปคิดโครงการที่ไม่น่าเชื่อ โครงการเรื่องการจัดการแอปพลิเคชันเรื่องตกฟากท่านประธานครับ ประเทศเราจะมีความหวังกันไหมครับเนี่ยครับ ตกฟากนะครับ ต่อไปนี้ใครจะเกิดทีลำบากมากครับต้องมาเข้าแอปก่อนจะออกตอนไหนเดี๋ยวกำลังจะไม่ทันออกพาซะแล้ว นี่เดี๋ยวก็เนนแอร์เข้ามาหลอกจะไม่ฮะ มาเอาเด็กไปทำไอ้กุมารทองกันหมดนะครับท่านประธานครับ ไอ้แนวความคิดอย่างนี้เราให้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพะโธ ท่านประธานตกฟาก แนวคิดอย่างนี้ไม่ใช่ตกฟากแนวคิดอย่างนี้คือตกระกำลำบากครับท่านประธานครับ อันนี้ตกแน่นอนครับ และตอนนี้ประเทศเราเด็กเกิดใหม่ก็น้อยรอตกฟากอยู่สิ เมื่อไหร่จะถึงครับถูกไหมครับแค่ทำให้เด็กเกิดใหม่ทำให้มันมีเด็กใหม่ขึ้นมาจะได้มีแรงงานของประเทศก่อนเถอะ นี่มานั่งรอตกฟากดูรอเลิกเลิกยาโอ้ยเหลือเชื่อที่สุด ท่านประธานครับลองดูสิครับ ท่านเห็นไหมครับว่าประเทศไทยของเราท่านเราอยากให้คนรวยต้องแก้ตรงไหนครับ ผมยังไม่เห็นวิสัยทัศน์ของรัฐบาลเลย การแก้ทำให้คนร่ำรวยเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาที่ตัวอาชีพของประชาชนคนไทยขณะนี้คนไทยของเราอาชีพมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเกษตรกร ประเทศของเราคือเป็นประเทศการเกษตร แล้วคุณไปแก้อะไรกันอยู่ก็ไม่รู้แก้ไอ้นู่นแก้ไอ้นี่เนี่ยนะไปให้อันนั้นขึ้นค่าอะไรต่าง ที่เราต้องแก้จริงๆคือเกษตรกรท่านทราบไหมครับว่า จี ดี พี หรือรายได้ประชาชาติปีหนึ่งเนี่ย ประมาณสิบเจ็ดล้านล้านบาทสิบเจ็ดล้านล้านเนี่ยได้มาจากการขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปีหนึ่งแค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติทั้งหมดเราเป็นประเทศกสิกรรม แสดงว่าทำกันฟรีหมดเกษตรกรเท่าไหร่ยากจนทุกวันนี้ก็เพราะอย่างนี้ครับมันจะรวยกันได้ยังไงเพราะไปแก้อะไรก็ไม่รู้แทนจะแก้ให้มันตรงเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกกับรัฐบาลว่า ท่านต้องมาใส่ใจเกี่ยวกับอาชีพของเกษตรกรถ้าเรายกระดับของเกษตรกรให้เขามีรายได้ดีขึ้นมาเนี่ยทุกครั้งที่เกษตรกรมีรายได้ดีขึ้นมานั่นคือประชาชนคนไทยเราจะมีความร่ำรวยมากขึ้น
ให้เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ ให้ได้
เออ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาให้มันขึ้นไปสัดส่วนเนี่ยนะครับรายได้ประชาชาติให้ได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับประเทศเนเธอร์แลนด์ครับท่านประธานครับไม่ใช่เรื่องนี้มันไม่เคยเกิดประเทศอื่นที่เขามีการเกษตรแล้วร่ำรวยมันมี แต่เนี่ยมันมัวเก้าห้าสี่สิบห้าอยู่เนี่ยท่านประธานครับ ผลวิสัยทัศน์อย่างนี้ให้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พาไปไหนได้ไม่ไกลเพราะพาณิชย์ไปได้นิดเดียวเองครับท่านประธานครับ
พาไปนิดเดียวเอง
ไปได้นิดเดียวแค่ความคิดตัวเองยังไม่รอดเลยครับท่านประธานครับ ท่านดูดิครับเนเธอร์แลนด์ เป็นประเทศที่มีเกษตรกรร่ำรวย เขามีทรัพย์สินถึงมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากรายงานข้อมูลจาก Credit Suisse Global Wealth Data Book ออกมาจากรายงานของสวิสนะฮะเขาบอกมาเลยประเทศความรวยเขาพบว่าประชากร สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยนะครับที่รวยที่สุดถือทรัพย์สินครองทรัพย์สินทั้งประเทศมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศครับ
นั่นแปลว่า
แปลว่าคน สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเนี่ยถือทรัพย์สินอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนประชากรที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แย่งทรัพย์สินกัน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือครับท่านประธานครับ มันแปลว่าอะไรมันตกของนายทุนหมดครับท่านประธานครับ
บาง
ไอ้ตัวใหญ่ๆทั้งหลายเอาไปกินหมดครับไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยก็เป็นเกษตรกรรออยู่ได้แล้วครับรอจำนำข้าว รออะไรรอกันไปอยู่นะครับไปต้องทำให้นี่ออกนโยบายอะไรปุ๋ยคนละครึ่งปุ๋ยคนละครึ่งเกษตรกรงงใครวะ คนละครึ่ง แล้วให้ใครออกเดี๋ยวรัฐบาลออกครึ่งแล้วที่เหลือมาจากเกษตรกรออกครึ่งหนึ่งอะไรอ่ะ คนละครึ่ง แล้วมันจะเจริญตอนไหน เอางี้ไหมล่ะ พรรคก้าวสั้นผมฝ่ายค้อนเนี่ยกับรัฐบาล เรามาเป็นรัฐบาลคนละครึ่งไหมล่ะเอาไหมล่ะ กล้าไหมล่ะ มันลองดูกันไหมลองวัดกันดูไหม
ท่านประธานครับขออนุญาตครับก่อนจะคนละครึ่งก่อนจะแก้ปัญหาช่วยแก้หัวน้องน้องเนยออกก่อนได้ไหมฮะ กลัวจะหายใจไม่ออกครับผมน้องเนยขยับช้าแล้วครับ น้องเนยตายยังครับ ขอดูดูยังอยู่นะ เอา ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเอาหัวน้องเนยออกก่อนดีกว่าครับใครใครช่วยใกล้ๆเอาหัวน้องเนยออกให้หน่อยฮะเออจะหายใจไม่ออกครับ เขาคือใครเอ่ย
อ่า
อ๋อน้องไม้นี่เองเสียงตบมือน้องไม้หน่อยครับโอ้
คิดว่าน้องไม้หายไปไหน
เชิญเชิญอาจารย์ต่อเลยครับ
อ๋อนี่ตกลง ไม่ใช่หมีเนยแต่นี่เป็นหมีไม้นะฮะท่านประธานครับ
หมีไม้ครับ
หมีไม้ ถ้าเราอยากจะให้ประเทศเราร่ำรวยเนี่ยเราต้องเอาคนที่มีความรู้ เอามาจริงจังต้องแก้ปัญหาตั้งแต่โครงสร้าง ไม่ใช่มาหลอกไปวันๆมาทำตัวเป็นรัฐบาลแบบคนขายลอตเตอรี่ครับท่านประธานยังไงฮะเป็นรัฐบาลคนขายลอตเตอรี่อะไรเพราะคนขายลอตเตอรี่จะประกาศอยู่เลยพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย แล้วพอพรุ่งนี้ปั๊บก็บอกงวดต่อไปว่างวดต่อไปจะรวยครับท่านประธาน มันหลอกไปวันๆหนึ่งเป็นปีแล้วพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ปีหน้ารวยปีหน้ารวยหลอกแบบเงินดิจิตอลเนี่ยหลอกไปเรื่อยหลอกไป หลอกไปจนกระทั่งเราเป็นหนี้กันทั้งประเทศครับท่านประธานครับ ไอ้นี่แหละมันหลอกให้ประชาชนเอาลิงมาขายแบบเดียวกันเลยครับท่านประธานครับแบบนี้แหละ แล้วประเทศไทยก็จะติดดอยหนี้บนนั้นครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับอันนี้คือของจริงครับเพราะฉะนั้นนโยบายวันนี้ที่รัฐบาลทำอยู่คืออะไรครับท่านประธานดูให้ดีนะฮะ รัฐบาลทำวันนี้คือ บีบให้จนแล้วแจกดิวให้แหลกแล้วปกครอง ป่วยแทบม่องแล้วรักษาใช้ภาษีที่รีดมาสร้างบุญคุณครับท่านประธานครับ อันนี้ทำให้ประชาชนอันนี้ทำให้ประชาชน ภาษีกูทางนั้นท่านประธานครับ ภาษีกูทางนั้นมาเอาบุญคุณอะไรท่านรัฐบาล เพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้นะครับ ผมว่ามันสำคัญที่สุดถามว่าทำอย่างไรจะให้คนไทยรวยคำตอบก็คือสายหวยรัฐบาลนี้ไปคนไทยรวยแน่นอนครับ
ท่านสมาชิกครับ และ และ
ผมจะย้ายไปอยู่ข้างนู้น
รัฐ
เฮ้ย แนวคิดดี แนวคิดดี
ยังหาเก้าอี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำท่าจะย้ายนะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะวันนี้บางท่านบอกเอ๊ะน้องไม้หายไปไหนนะครับน้องไม้ไปอยู่ในหมีนะครับ นี่นะ นะเราฟังเรื่องที่ เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับแต่ก็เห็นใจน้องมายว่าหนักศีรษะอยู่พอสมควรนะครับ นะ ไม่ได้แค่เรื่องประชาชนอย่างเดียวนะครับ แค่ศีรษะของหมีก็หนักมากพออยู่แล้วนะครับ ยังต้องมาแบกรับปัญหาพี่น้องประชาชนอีกนะครับ ในวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นทางเลือกแล้วก็เป็นแนวความคิดซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยสะสมมานาน มีทางออกเล็กๆจากสภาทอล์คที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน พอสมควรแล้วนะครับก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ปิดประชุมครับ
ในอเมริกากำลังจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครับพวกเราคงตามข่าว นโยบายของเราเนี่ยพระจะเชียร์ทรัมป์ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะเวลาสวดทุกครั้งผมได้ยินเลยกุศลาทรัมป์มากุศลาทรัมป์มา
อ๋อนี่ฟังฟังเป็นแบบนี้เลยนะครับ
พระเชียร์ทรัมป์ครับผมมั่นใจว่าทรัมป์ได้รับแรงเชียร์จากพระ
สำหรับอเมริกานี่พระไม่ค่อยเป็นกลางนะ
ไม่เป็นกลาง เพราะว่าน่าจะพระไปช่วยทำให้ทรัมป์เนี่ยรอดกระสุนรอดไปได้เห็นไหม มันต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ แต่ถ้าเกิดมันพลิกกลับมาว่าทรัมป์ไม่ได้ นางกามาลาแฮร์ริสได้เราก็ภูมิใจครับ เพราะเราจะดึงเธอมาเที่ยวที่ภูเก็ตเพราะที่นั่นมันมีหาดกามาลาอยู่ครับท่านประธานครับ
สภาทอล์ค